ขอบคุณสำหรับคำถามทางบ้านมากเลยนะครับ คลิปนี้เราเลยจะมาเทียบระหว่างกล้อง Z40 และ DDPAI N3 Pro ให้ดูครับ ใครที่ไม่ได้ตามคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมจะบอกว่าทั้ง 2 รุ่นเนี่ยเป็นกล้องหน้าและหลังในงบประมาณไม่เกิน 3,000 บาทครับ ความแตกต่างของทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยคือรุ่นหนึ่งมีจอ อีกรุ่นหนึ่งไม่มีหน้าจอ และความละเอียดของกล้องเนี่ยแตกต่างกัน N3 Pro จะมีความละเอียด 1,600 พิกเซล และ Z40 1944 พิกเซลครับตัวด้านบนนะครับจะเป็นตัวที่ราคาถูกกว่าประมาณ 300 บาทนะครับ ส่วนตัวด้านล่างเนี่ยจะราคาสูงกว่า สังเกตนะครับว่าแม้ว่าจะเป็นความละเอียดที่เป็น Full HD ที่เหนือขึ้นไปแล้วทั้งคู่นะครับ โทนสีของภาพเนี่ยแตกต่างกัน ขนาดเป็นแบรนด์เดียวกันนะครับ แล้วก็ความบีบของมุมมองของภาพสังเกตไหมครับ ด้านท้ายรถเนี่ยตัวด้านบนภาพมันจะบีบกว่าเห็นไหมครับ ในขณะที่ตัวด้านล่างมันดูสมส่วนกว่า แล้วก็โทนสีของภาพเนี่ยเรียกได้ว่าแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ เราลองดูนะครับว่าโจทย์แต่ละโจทย์ที่ผมนำมาให้ทุกคนเปรียบเทียบเนี่ยคุณคิดว่าตัวไหนอ่านทะเบียนได้ง่ายกว่ากัน คุณชอบโทนสีไหนมากกว่ากัน ผมอยากจะเน้นย้ำไว้เลยครับว่าการเลือกกล้องติดรถยนต์เนี่ยไม่มีผิดและไม่มีถูกนะครับ สิ่งที่ผมนำมานำเสนอเนี่ยแค่อยากให้คุณได้ดูในมุมมองที่มันต่างออกไป ถ้าคุณอยากจะดูเป็นกล้องที่มีรีวิวเฉพาะของเขาอย่างเดียวนะครับ ผมมีทำไว้ให้แล้ว แต่ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะดูเปรียบเทียบ ผมว่าคลิปนี้ไม่ทำให้คุณผิดหวังครับ ลองดูแล้วให้คะแนนครับว่าเราอยากจะติดกล้องรุ่นไหนดี รุ่นไหนที่โดยส่วนตัวนะครับ คุณคิดว่าอ่านง่ายกว่ากัน ถ้าเกิดคุณคิดว่ายังตัดสินใจไม่ได้ ผมแนะนำให้คุณแชร์คลิปนี้ไปให้คนที่คุณกำลังจะเลือกกล้องติดรถยนต์กับคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนหรือคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ครับ เรามาลองดูโจทย์ข้อสุดท้ายที่น่าสนใจครับ ผมลองพยายามจะจับภาพของป้ายทะเบียนของรถคันหน้าที่วิ่งฝ่าไฟแดงออกไป ในระยะที่ห่างกันประมาณ 2 ช่วงคันรถนะครับ ผลปรากฏว่าทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยไม่สามารถอ่านทะเบียนได้นะครับ ในระยะประมาณนั้น ในส่วนของความแตกต่างของกล้องหน้าเนี่ย คือกล้อง Z40 จะมีหน้าจอนะครับ แล้วก็กล้อง N3 Pro จะไม่มีหน้าจอ อุปกรณ์ในกล่องให้มาเรียกได้ว่าเหมือนกันเลยทุกประการครับ โดยเฉพาะกล้องหลังที่ผมพูดแบบนี้ก็ไม่ผิดครับว่ากล้องหลังที่ให้มาในทั้ง 2 รุ่นกล้องนี้เป็นกล้องหลังรุ่นเดียวกันที่เขาเรียกว่าโมเดล RC1 ครับ เป็นกล้องหลังที่มีความคมชัดระดับ Full HD นั่นเองครับ แต่พอเราเอาตัวกล้องหลังเนี่ยมาติดข้างๆกัน แล้วเราก็ลองถ่ายภาพเทียบกัน ผมให้คุณเดาครับว่าตัวไหนน่าจะชัดกว่า ลองดูภาพนะครับ แล้วพิมพ์คอมเมนต์บอกผม คุณคิดว่า 2 รุ่นนี้มาจากกล้องหลังรุ่นโมเดลเดียวกันจริงไหมครับ แล้วความคมชัดคุณคิดว่าแตกต่างกันไหมครับ ผมให้เวลาคุณดูเงียบๆนะครับ แล้วคุณช่วยพิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยว่าคุณคิดว่า มันชัดเหมือนกันไหม ผมยังยืนยันครับว่า 2 รุ่นนี้เป็นกล้องหลังรุ่นเดียวกัน แล้วตัวด้านล่างเนี่ยผมลองสลับตัวกล้องหลังประมาณ 3-4 ตัวแล้วครับ ความคมชัดเท่าเดิมจริงๆนะครับ ในส่วนของฟังก์ชันอื่นๆนะครับ 2 รุ่นนี้ให้มาเรียกได้ว่าเหมือนกันเลย สามารถต่อ Wi-Fi นะครับ แล้วก็ดูผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า ddpai แล้วก็แอปตัวนี้รองรับภาษาไทยครับ ทุกๆเมนูที่ผมพยายามที่จะลากนิ้วเปรียบเทียบให้ดูเนี่ยจะสังเกตได้ว่าทุกเมนูเนี่ยเหมือนกันทุกอย่างไม่มีเมนูไหนที่มากกว่าหรือน้อยกว่ากันเลยนะครับเพียงแต่จะมีเมนูเดียวที่แตกต่างกันคือความละเอียดในการบันทึก ซึ่งรุ่นที่ถูกกว่าจะได้ 1,600 พิกเซลและรุ่นที่แพงกว่าได้ 1944 พิกเซลนั่นเองครับ เรื่องแปลกๆที่ดันเหมือนกันของแบรนด์ DDPAI ครับคือสายกล้องหลังและสาย power เวลาที่เสียบเข้าไปที่ตัวกล้องนะครับจะไม่สามารถเสียบแล้วสุดไปกับตัวกล้องนะครับเพราะฉะนั้นใครที่สั่งซื้อออนไลน์ไปนะครับไม่ต้องเป็นกังวลว่าเอ๊ะสายฉันเสียหรือเปล่ากล้องฉันเสียหรือเปล่ามันเป็นแบบนี้ครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมดีไซน์ถึงเป็นแบบนี้แต่มันเป็นแบบนี้จริงๆครับในส่วนของกล้องหลังเหมือนกันทุกประการครับเวลาทำงานจะมีไฟสีเขียวบอกสถานะด้วยซึ่งผมติดอยู่ข้างกันแล้วตามที่ให้คุณได้ดูภาพที่เปรียบเทียบกันไปจะสังเกตได้เลยครับว่าเป็นกล้องหลังรุ่นเดียวกันจริงๆครับ บทสรุปแล้วรุ่นไหนดีกว่ากันในเรื่องของความคมชัดผมว่าเพื่อนๆน่าจะได้คำตอบไปแล้วนะครับจากในภาพวิดีโอที่ผมเปรียบเทียบให้เมื่อกี้แต่อยากจะให้ดูแค่ว่าเราต้องการหน้าจอแสดงผลหรือเปล่าในส่วนของ Z40 ที่ราคาสูงกว่านะครับจะมีหน้าจอแสดงผลซึ่งสามารถที่จะเปลี่ยนภาษาไทยและภาษาอังกฤษได้และเวลาที่เราไม่ต้องการดูจอเนี่ยสามารถตั้งค่าพักหน้าจอได้ในขณะที่รุ่น N3 Pro จะไม่มีหน้าจอเลยและมีแค่ไฟแสดงผลเท่านั้นเอง สำหรับใครที่กำลังมองหากล้องติดรถนะครับ2รุ่นนี้แล้วรู้สึกว่าอยากจะได้แบบไหนน่าจะได้คำตอบในใจแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณต้องการใช้บริการติดตั้งหรือจะดูรีวิวอื่นๆของทางบริษัทเราเนี่ยจะบอกได้ว่ายังมีรีวิวอีกมากมายครับในช่องของเราสามารถติดตามได้และถ้าเกิดใครต้องการใช้บริการติดตั้งหรือซื้อกล้องติดรถยนต์เนี่ยสามารถแอดไลน์มาได้เลยนะครับรวมถึงเรามีบริการติดตั้งนอกสถานที่แล้วอย่าลืมติดตามกันนะครับคิดเห็นอย่างไรสนใจกล้องติดรถยนต์รุ่นไหนและต้องการคำปรึกษาในการเลือกกล้องติดรถยนต์ติดต่อเราได้เลยนะครับบริษัท Groove On อยู่ใกล้ๆหัวลำโพงยินดีให้บริการครับ